สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมในรายการ เพื่อนคนสุดท้าย ใน อี พี นี้นะก็เป็นอีก อี พี หนึ่ง ที่ได้มาพูดคุยกัน ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่ ติดตาม รับชมแล้วก็รับฟังในคลิปต่างๆที่ผมได้ลงตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับจนถึง อี พี นี้ คือ ผมเองเนี่ยก็มีความตั้งใจนะที่ อยากจะทำคลิป เพื่อเป็นการพูดคุยนะแล้วก็ อยากจะให้ หลายๆคนนะครับ ได้เข้าใจถึงความเป็นสัปเหร่อ แล้วก็สิ่งต่างๆที่ผมได้ทำอยู่นะฮะต้องต้องออกตัวเลยว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนเก่งนะ ไม่ใช่คนที่ ดีเลิศประเสริฐศรีอะไรมากมายนะครับแต่ก็ พอที่จะ ทำได้แล้วก็พอที่จะเป็นแบบอย่างให้กับใครหลายๆคนได้บ้างไม่มากก็น้อย นะครับแล้วก็ได้ทำคลิป ในการเรื่องเล่าไม่ว่าจะเป็นผมเองหรือแม้แต่ อาจารย์เปียกเมืองราชเนี่ยก็มาให้ความรู้กันนะผมก็ยอมรับอาจารย์เปียกนะเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่ มีความรู้พอสมควรนะครับท่าน ถ้าเกิดในทาง พระพุทธศาสนาท่านก็เรียนจบ ปริญญาธรรมสี่ประโยคนะครับในสมัยที่ท่านเป็นเณรแล้วก็เป็นพระ แล้วก็พอ ศึกออกมาเนี่ยท่านก็ศึกษาในเรื่องของไสยเวทก็ดีแล้วก็การ เป็นหมอพราหมณ์ ตามพิธีโบราณนะครับผู้สืบสาน ประเพณีการบวงสรวงแบบโบราณนะฮะแล้วก็เรื่องการสื่อสารเกี่ยวกับโลก ทิพย์หรือโลกของวิญญาณนะครับ ก็ไม่ได้เปิดตัวอะไรมากมายนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเปิดตัวไปเนี่ยมันก็จะ เกรงว่าหลายๆอย่างนะครับในในหลายเรื่องหลายๆราวเนี่ยมันก็จะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ คดีความต่างๆได้นะครับก็เพื่อเป็นการเซฟตัวเองเนาะ อาจารย์เปียกท่านก็ไม่ได้ เปิดเผยตัวตนมากมายนะครับรู้กันเฉพาะในวงพวกพ้องนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วที่ ผมเองได้ ตอบคำถามต่างๆที่ ลงคอมเมนต์กันเข้ามาใน TikTok นะครับ วันนี้ก็น่าจะยกมาประมาณสัก สองสาม คำถามอีกเช่นเคยนะครับ มีคำถามคำถามหนึ่งเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ เอ่อ เขาถามว่า ทำไมบางวัด ไม่เผาวันอังคาร อ่า ทำไม ไม่เผาวันศุกร์ ไม่เผาวันเสาร์ อะไรหลายๆอย่างด้วยกัน ท่านผู้ฟังครับ ผมนำเรียนมาตลอดว่า ประเพณีแต่ละที่แต่ละถิ่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะ ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเรามาลอง ยึด สอง สองคำครับ มีอยู่สองคำ คือคำว่าหลักวิชากับอีกคำหนึ่งคือคำว่าค่านิยม เชื่อว่าหลายๆสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันครับ ในประเพณีต่างๆเนี่ยจะทำกันด้วยคำว่าค่านิยม แต่เราลองมองนึกถึงคำว่าหลักวิชาหรือ หลักการและเหตุผลว่าสิ่งเนี้ยเขาทำกันเพื่ออะไร สิ่งเนี้ยเขาไม่ทำกันเพื่ออะไร มีเหตุผลอะไรที่ ทำได้หรือทำไม่ได้ อ่ะ คือในคำถามที่เขาถามมาว่าทำไมเห็นหลายๆที่ไม่เผาวันอังคาร ไม่เผาวันศุกร์ อ่า ในส่วนตัวผมก่อนนะ ในส่วนตัวผมก่อนเนี่ย ผมไม่เผาศพ วันศุกร์ครับ อ่า วันศุกร์ มันมีหลายๆทฤษฎีความเชื่อนะฮะ ในวันศุกร์เนี่ย หลายๆคนเขาก็จะคิดว่ามันเป็นวันแห่งความสุข อ่า ไม่มีความทุกข์เขาก็เลยไม่เผาศพ อ่า ประการแรกนะฮะ ประการที่สองเนี่ย เขาก็จะเชื่อว่าห้าม โบราณก็บอกว่า ห้าม วันศุกร์ห้ามเผา วันเสาร์ห้ามฝังหรือห้ามเก็บ อย่างเงี้ย หรือว่าเผาศพวันศุกร์ให้ทุกข์แก่ญาตินะครับ มัน มันก็เป็นไปได้ในหลายๆ เขาเรียกว่าถ้าเกิดเรามีความเชื่ออย่างไรเนี่ย มัน มันจะส่งผลแบบนั้นก็ ก็เป็นได้นะฮะ แต่เรามอง นึกถึง อ่า หลักการและเหตุผลเนี่ย ในการเผาศพวัน วันศุกร์เนี่ย ใน ในกรุงเทพหรือในหลายๆคนเนี่ย เขาก็เผากันได้นะ เขาก็เผากันได้ เขาก็ไม่ถืออะไร โดยเฉพาะช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเผากันเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นวันพระวันศุกร์วันอะไร เผาหมดนะฮะ แต่ถ้าเกิดผมถือเนี่ย ก็ถือว่าวันศุกร์เนี่ยมัน มัน มันให้ทุกข์แก่คนที่ ที่เป็นญาติเป็น เป็นครอบครัวเหมือนกันนะ มีอยู่เคสหนึ่งผมเผาศพโควิด รู้สึกว่าจะเป็นศพแรกของวัดเลยนะ ที่เป็นโควิดนะ วันนั้นเป็นวันศุกร์พอดี แล้วก็เป็นคนแถว แถววัดด้วยนะครับ ผมก็คุยกับลูกพี่ว่า เฮ้ย เอ่อ ลูกพี่ มัน มันจำเป็นต้องเผาอ่ะ เขา บังคับมาว่า อ่า ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องเผา ลูกพี่ก็ ก็ เลิกลักเลิกลัก เฮ้ย เอาไงดีวะ เอ้า เผาก็เผา มันปกติคือจะไม่เผาวันศุกร์อยู่แล้วไง แต่มันเป็นเคสของโควิดสิบเก้า นะครับ ณ ตอนนั้นนะ ก็เลยเผานะครับ เผาไปก็ไม่ ไม่มีอะไรครับ ไม่ ไม่มีอะไร ก็เผาไป แต่เชื่อไหมครับว่าไม่เกิน สามอาทิตย์นะครับไม่ถึงเดือนนะ พ่อของคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาก็เสียชีวิตต่อมาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลกลใดนะฮะหลังจากนั้นก็เลยไม่เผาศพวันศุกร์อีกเลยหรือแม้แต่มีโควิดมาวันศุกร์ก็เก็บไว้ก่อนนะใส่เตาไว้ไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งนะครับพออีกวันนึงอ่ะประมาณตีสามตีสี่ของอีกวันเป็นวันเสาร์เนี่ยผมก็เผากันนะฮะก็เพื่อความสบายใจของคนที่เป็นลูกเป็นหลานนะ แต่ถ้าเกิด เท่าที่ครูบาอาจารย์ผมเล่ามานะเขาบอกว่าวันศุกร์เนี่ย นะมันเป็นถ้าในสมัยพุทธกาลเนี่ยเป็นวันเผา ถวายเพลิง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เขาก็เลยไม่เผากันนะครับไม่เผาตรงกับวันที่เผาพระพุทธเจ้าอันเป็นศาสดาเอกของโลกนะฮะ อ่ะต่อมาครับหลายๆวัดหลายๆที่ส่วนใหญ่เลยนะส่วนมากเลยแม้แต่วัดผมเองก็ก็มีความเชื่อแบบนี้ก็คือ ไม่เผาศพวันพระ อ่าวันพระนะครับ นะครับว่ามันเป็นวันไม่ดีถ้าสมมุติถ้าเกิดจะเผาจะเผาก็ต้องยกให้พระอะไรอย่างเงี้ย เราต้องเข้าใจ หลักการและเหตุผลก่อนนะครับ คือวันพระเนี่ย คือวันอะไร คือวันที่พระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในวัดเนี่ย จะต้องทำสังฆกรรมนะ คือการลงอุโบสถสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นตลอดจน ลงโอวาทพระปาติโมกข์หรือฟังพระปาติโมกข์ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อฉะนั้นในการงานศพเนี่ย เขาก็จะคิดว่าเออพระเนี่ยคงจะไม่มีเวลามาสวดมาติกามาเทศมาพิจารณาผ้าในงานศพ เขาก็เลยไม่เผาศพวันพระกันนะฮะ ถามว่าผมเคยเผาไหมเคยครับผมเคยจะวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำข้างขึ้นข้างแรมผมก็เผามาแล้ว นะอันนี้ผมก็ ก็แล้วแต่เจ้าภาพแล้วกันนะอันนี้ผมไม่ขัดข้องถ้าเจ้าภาพไหนที่อยากจะให้เผาวันวันพระเนี่ยผมก็ไม่ไม่ขัดข้องนะครับไม่ขัดข้องในตรงนี้ แล้วก็อีก อย่างหนึ่งก็คือวันอังคารนะครับตายเสาร์ห้ามเผาอังคารหรือตายอังคารห้ามเผาเสาร์นะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่งนะครับถ้าหลักการในสมัยโบราณนะอันนี้จะเป็นเรื่องของโบราณ โดยเฉพาะคนที่ตายโหงนะมันจะเป็นโดนฆาตกรรมหรือว่าประสบอุบัติเหตุอะไรกันแล้วแต่ถ้าเขาตายวันเสาร์เนี่ย เขาจะไม่เผาวันอังคารกันคืออะไรมันวันเสาร์นะมันเป็นวันที่แข็งมันเป็นวันแรงนะครับ มันเป็นวันแรงแล้ว คนที่เขาตายด้วยอุบัติเหตุเนี่ยหรือ มันผิดธรรมชาติเนี่ยมันก็ไม่ดีอยู่แล้วอ่ะ คนโบราณเขาจะเอาเถ้ากระดูกของคนที่ตายวันเสาร์ แล้วก็เผาวันอังคารเนี่ยไปทำของอ่าเนี่ยคือคือที่เขาเขาไม่นิยมกันเนี่ยแล้วเห็นบางที่เขาก็ไม่เผาวันพุธอีกนะที่เขาบอกอะไรหัวกุดไทยเน่าเหมือนกับตัดผมหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมเองผมก็ตัดผมวันพุธนะ นะครับ อันนี้มันก็เป็นเป็นความความเชื่อของแต่ละที่แต่ละถิ่นนะบางคนครับท่านผู้ฟังไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เลยตั้งใจจะเอาไว้สองคืนนะครับแต่เผอิญไอ้วันที่สองก็กลายเป็นวันพระอ่ะอีกวันหนึ่งก็กลายเป็นวันศุกร์อีกวันหนึ่งก็เป็นวันเสาร์บางคนเขาก็ไม่เผาวันเสาร์มันแข็งคนนั้นเขาก็ติว่าเฮ้ยวันอังคารมันก็ไม่ดีนะวันพุธมันก็ไม่ดีวันพฤหัสมันก็วันพระวันศุกร์มันก็ก็ไม่เผา สรุปงานนั้นไม่มีตังค์ครับต้องจำเป็นเอาไว้เจ็ดคืนเพราะว่าหลายๆคนเขาติงเขาติกันครับมันก็คือเป็นความเชื่อครับ ผมก็บอกว่าแล้วแต่เจ้าภาพเลยถ้าเกิดมามัวเชื่อหรืออะไรกันแบบนี้ สุดท้ายก็จะไม่ได้เผานะฮะ เราลองคิดนะครับว่าถ้าเกิดเป็นประเทศนอกนะเป็นประเทศนอกเขาเผาศพเนี่ยเขาไม่ได้ดูวันแล้วครับว่าวันไหนวันพระวันไหนวันศุกร์วันไหนวันอังคารวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับโดยเฉพาะ ประเทศชาติเราเนี่ยประเทศไทยของเราในศาสนาพุทธของเราเราก็มีความเชื่อแบบนี้ครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าความเชื่อของใครนะครับเพราะว่าความเชื่อใครความเชื่อมันนะครับแต่ถ้าเกิดหลักถ้าผมเองนะถ้าถามผมเองเนี่ยผมเน้นที่สุดเลยก็คือไม่เผาวันศุกร์แค่นั้นเองครับผมถือว่าเป็นวันเป็นวันหยุดนะเป็นวันพักเตานะ เจ้าที่เจ้าทางเตาใหญ่กะลาตากะลีจะได้นอนพักผ่อนบ้างนะถ้าเกิดเผากันทุกวันก็คงจะเหนื่อยนะ <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ผมตอบแล้วนะฮะ ต่อมานะครับที่เขาถามกันเข้ามานะครับ เวลาเผาศพมีศพที่นั่ง ลุกไหมนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจหลายๆคนจะเคยเห็นที่เชิงตะกอนนะครับ นะศพที่เชิงตะกอน ที่ว่าศพจะลุกบ้างอะไรบ้างนะ ผมพูดตรงนี้เลยนะครับว่า ผมเผามาเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า ตั้งแต่ช่วยมาเลยนะตั้งแต่ช่วยลูกพี่มามาประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ปีเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า พันศพให้หลังเนี่ย ผมไม่เคยเห็นศพไหนลุกนั่งเลยนะในเตาเผาศพเนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าใครก็เห็นว่ามันจะลุกมันยังไงนะลองถามสัปเหร่อคนอื่นนะไม่ว่าจะเป็นเตาถ่านหรือเตาน้ำมันเนี่ย ผมไม่เคยเห็นศพลุกขึ้นมานั่งแบบลุกมานั่งเลยนะแต่เชื่อไหมครับว่า คนเราอะ เวลาเราออกกำลังกายให้เรางอหลังเนี่ย เรางอไหวไหมบางคนก็งองอไม่ได้นะครับ แต่เชื่อไหมว่าถ้าเกิดเวลาเผาศพจริงๆสิ่งที่ผมเห็นประจำเนี่ยนะ ก็คือ เขาจะไม่ลุกนั่งครับแต่ตัวเขาจะงอ งอเรานึกถึงโยคะ อ่านึกถึงนึกถึงเวลาเราเราลำอ่ะเออมือเราลำอ่ะปกติถ้าเกิดเรากำมือเนี่ยมันจะง่ายใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราจะลำแบบเอาเอาปลาย เอาปลายนิ้วของเราเนี่ยให้มาอยู่ตรงข้อแขนเนี่ย มันยากใช่ไหมแต่งานแต่ศพเนี่ยมัน งอแบบนั้นอ่ะส่วนใหญ่นะแทบทุกงานเลยนะงอย้อนไปเหมือนปลาย่างอ่ะเราคิดอย่างนี้นะไม่ได้บูลลี่นะฮะ ก็คืออธิบายเข้าใจนะครับถ้าเกิดจะมีลุกนั่งเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะแต่ถ้าเกิดเป็นเชิงตะกอนหรือกองฟอนเนี่ยก็น่าจะมีความเป็นไปได้นะครับต้องเข้าใจว่าไฟเนี่ยมันค่อยๆลุกนะเตาไฟที่เชิงตะกอน มันค่อยๆลุกมันจะทำให้เส้น มันค่อยๆไปนะครับแต่ถ้าเกิดเผาเตาถ่านหรือเตาน้ำมันเนี่ยไม่น้อยครับที่จะ ไม่มีเลยนะผมเผามาเป็นพันๆศพไม่เคยมีเห็นมาลุกนั่งเลยนะมีแต่หลังงองอขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยหัวงอขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยประจำนะฮะแต่ถ้าเกิดจะมาลุกนั่งในเนี้ยไม่ไม่เคยเห็นนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะ อ่ามันก็เป็นคำถามที่หลายๆคนเขาก็สงสัยนะครับเพราะว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ย หลายๆคนไม่รู้ครับแม้แต่เจ้าภาพเองถ้าเกิดไม่ได้มาติดตามสัปเหร่อทุกฝีก้าวเนี่ยก็จะไม่รู้ก็คือเห็นแค่พิธีกรรมตรงนั้นนะครับเห็นแค่พิธีพิธีกรรมตรงนั้นว่าเออสัปเหร่อเขาทำรังอะไรยังไงนะครับ ส่วนคำถามต่างๆที่เกี่ยวกับเสียชีวิตจมน้ำจากอุบัติเหตุเนี่ยทำอย่างไรจัดการอย่างไร ผมก็เล่าไปแล้วนะครับพูดคุยกับ ท่านผู้ฟังไปตั้งแต่ อี พี ต้นๆไปแล้วนะครับ นะส่วนยังไงต่างๆท่านก็สามารถไปติดตาม คลิปนะครับใน TikTok ได้นะครับชื่อว่าพวกเขาเรียกผมว่า มหาบอมนะครับเป็น ชื่อ ที่ผมตั้งไว้แบบนี้แล้วก็เหมือนกับชื่อช่องใน YouTube นี้นะครับ ยังไง ก็ คอมเมนต์หรือถามกันเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับ สัปเหร่อหรือจะถามอะไรกับอาจารย์เปียกเมืองราชท่านก็ถามกันเข้ามาได้นะครับส่วนใครที่คอมเมนต์เข้ามาท่านไม่ต้องกลัวครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ จะตอบไม่ตอบเดี๋ยวถ้าเกิดผมมีเวลาว่างผมก็จะตอบแต่ถ้าเกิดไม่ว่างก็ก็ยังไงผมก็ได้อ่านแล้วนะครับแล้วผมจะมาตอบในคลิป ถัดไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่คอมเมนต์กันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเตาที่ผมเผาศพในแต่ละวัดนั่นเป็นอย่างไรหรือในแต่ละเคสนั้นมันต่างกันอย่างไรแล้วก็เรื่องราวของความเชื่อนั้นเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวก็มาพูดคุยกันนะครับขอได้รับคำขอบคุณนะครับจาก ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับที่สละเวลาอันมีค่าของท่านนะครับมา รับฟังเรื่องราวต่างๆที่ผมได้มาเล่าสู่กันฟังในครั้งนี้นะครับฝากกดติดตามฝากถูกใจแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็รอชมคลิปใหม่ๆที่จะมาในอนาคตสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ